สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่หลุ่ยนะครับ เพิ่นฝันดีพี่น้อง ฝันว่าน้ำท่วมเฮือนเพิ่นนะครับ ฝันคักฝันแน่ ฝันแบบใด ได้เลขตัวใด ลองไปติดตามความฝันแม่หลุ่ยกันเลยครับ สวัสดีครับแม่หลุ่ยครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย เสียดายเนาะ เลขมาบัง
<laughs>
เออ ฝันว่ายายพาไปเล่นไฮโลดิ
เออ
เอาไปออกอันอายุยาย
ยายเจ้าได้จักปีแล้วนะ เอา กูก็บอกซุว่ากูได้ 87 ตัว ซุไปลง 88 อิหยังพะนะ กลับไปกลับมาอยู่ยาย
เออ แล้วก็เดี๋ยวก็ 88 เดี๋ยวก็
แล้วหลงเนาะ แล้วเฒ่า
เดี๋ยวก็ 87 เนาะ
เท่าใดยาย 87 ตัวเนาะ หมอรวยไปลงตัวใด 88 พุ้นแล้วซั่น
ได้แล้ว
โอ้ย กูยังว่าเขาให้กู 87 87 อยู่ ซุไปลงยัง 88 แล้วว่ะ
เอ้ย ว่าล่ะ เราก็ว่า มาเลย ถ้ากู 87 87 ไปกู 88 ตั้งเที่ยง
88 ไปหยัง ย่างบ่ทันพอเดือนพอดาวอยู่
เดี๋ยวเราไปเช็คเบิ่งแล้วบ่
อันย่างก็สิซ้ำพ่อใหญ่สายนี่แม่ตัว คัน 2 เดือน 3 เดือนมันบ่ มันก็ซ้ำ 87 คือเก่าแม่นบ่ มันบ่ทันพอปีแม่นบ่
แต่ว่าเรื่องแม่หลุ่ยเขาดีเด้
เขาดีอยู่
เขาดีดี เขาก็สูงวัด
เพิ่นก็หัวก็ย่างหนึ่งแม่เนาะ
เต็ม เอาบ่ได้ซื่อเนาะ
เอาว่าท่านได้เขาดีอยู่เด้เนาะ
เอา ก็มาเอาฝันใหม่เด้อบัดนี้ เอา ฝันนี่ได้แท้วันนี้ คิดว่าอยู่นะ สิอยู่ได้ฮอดไทยพุ้นล่ะ
เออ
ฝันนี่ มั่นใจว่า
ฝันว่าน้ำมันก็บ่ได้ท่วมเฮือน เทิงว่าท่วมเนาะ มันล้นออกไปทางนอกหน้าบ้าน พากันลงเล่นกับพระอาจารย์กับบักจา บัดนี้ลอยเล่นอยู่ มันอยู่อ้อมเฮือน ถึงมันก็บ่ถึงว่าท่วมเนาะ มันไหลลงทางหน้าบ้านเฮาแหม น้ำไหลโลนไป มันสิท่วมเฮือนเฮา มันก็บ่ท่วมแหม
เออ
มันไปออก มันไปเต็มอยู่หน้าบ้านเฮาพุ้นน่ะ ก็เลยลอยเล่นน้องกับเอื้อยกับ มีผู้ชายสองคน กับเอื้อยผู้หนึ่งมันมาไปเล่นนำกัน บัดนี้ผู้น้องชายก็เห็นอยู่ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งเพิ่นไปนำน้ำ ก็เลยว่า โอ้ย น้องกูตายแล้วบ่ ว่าซั่น รอเบิ่งบ่ได้ก็บ่เห็นพระอาจารย์โผล่ขึ้นมา ขึ้นมาแต่บักจาลอยเล่นกับบักจา แต่อ่อนน้ำ บ่เคยเห็นน้ำ มีนผู้จานไปไสนอ น้องกูบ่ตายติ ว่าซั่นว่า บัดผู้นี้เลยตื่นขึ้นมา เอื้อย เอื้อย มาใส่เขาให้ข่อยแหน่ ข่อยฝันว่าน้ำท่วมเฮือนเจ้าคือกันพะนะ ผู้จานี่ เอา คือมาฝันคือกันแท้เด้นี่วะ
เพราะอีนี่เจ้าก็ฝันน้ำท่วมเฮือน
เออ
อันน้องอยู่ผู้หนึ่งก็ฝันน้ำท่วมเฮือน
เออ
โอ้
ฟ้าวมาแก้ เอ้า มันคือมาฝันได้คือกูแท้ ว่าซั่นว่า เอ้ามันสิบ่ไปเลขบ้านเฮาติหำจักแล้วก็สิแม่นบ่แม่นแล้วมันว่า
เด้อ ลูกจานอะไรเท่าไหร่
พ่อใหญ่จันทร์พ.ศ. 11 57
57
พ่อใหญ่จันทร์57พ่อใหญ่จันทร์นี่ไปนำน้ำเด้
57เนาะ ว่าแล้วก็ได้ถามเบิ่งนี่แหละว่าเราไปน้ำน้ำแล้วอย่ารับ
เพิ่นไปนำน้ำบ่เห็นขึ้นมาเลยเด้ไปเลยบ่มามีแต่ผู้น้องชายหลานี่กับเห็นลอยนำกันอยู่
นั่นแหละ
มันเลยว่า ในฝันพ่อใหญ่จันทร์คือบ่มาอ้ายเฮาบ่ตายแล้วติมันว่าจั่งซี้บักนี้
แต่ว่า ว่าไงเจ้าก็ฝันน้องเฮียนผู้นี้ก็ฝัน
สะเดิดขึ้น
ฝันเรียนเดียวกันเลย
เออ
ผู้นึงก็ฝันน้ำท่วมที่เฮียนเจ้า เจ้าเนี่ยฝันว่าน้ำอ้อมเฮียนเจ้า
เอออ้อมเฮียนมันไปอยู่หน้าบ้านเล่นอยู่หน้าบ้านนี่เลยน้ำเล่นทั้งสามคนน่ะ
เอาเว้าพี่น้องฟังซื่นใจรู้ว่าได้ที่เท่าใด
บ้านเลขที่ 160
หมู่ 3
มีผู้หญิงผู้เดียวเด้แต่ว่าสองคนนั่นเป็นผู้ชายเล่นอยู่หน้าบ้าน สะออนน้ำแต่ว่าผู้ชายผู้หนึ่ง เสียไปบ่เห็นเหลืออยู่ผู้เดียวกับ ผู้พี่หญิงนี่แหม มันสิตีจังไดล่ะบ่เล่นอยู่สามไปหายไปผู้หนึ่ง
ก็จะบ้านแล้วเนาะ
เอาแม่นเลขบ้านรถติ
เรียกบ้านแล้วสองคนฝันในตะบ้านไหมน้ำท่วมบ้านใช่ไหม
เออ อืม
เที่ยวนึงมีถือว่ามีดาวฝันน้ำท่วมเฮียนผ่านเฮียนเสียเด้อ
อืม
น้ำไหลพัดเฮียนเราไหลพัดหนีไปเลยมันออกบ้านเลขที่น่ะ
อืม
บ้านเลขที่ไหมก็คล้ายๆกันกับเจ้าไหม
อืม แต่ตัวรองมันสิหลายบ่มันหามันมาออก19
เออ
16กับ19แล้วเก่ามัน
ก็ได้เบิด ก็ได้เบิดได้เหรอแต่ว่าให้ดีก็
เออ เอารองนี่เป็นหยัง เฮาก็คันฝันว่าจั่งซั้นมันบ่ได้ท่วมของเฮามันอยู่อ้อมเฮียนมันก็สิบ่ดีอยู่ติเนาะ บ้านเลขที่ก็160แล้วมักก็16นี่ล่ะ
กัน19นั่นกันกับหัวเจ้
เออกันกับหัวแน่ อย่าบังถอยมันเข้าโลดเนาะให้ FC ได้แน่เนาะ อย่ามาบังเถอะ
แล้วมาแต่ไสเนี่ย90 50เนี่ย
50ฝันว่าอีแดงมันไปนำผู้บ่าวแต่ว่าผู้บ่าวมันเฒ่ากว่ามันซ้ำพอมันนี่แหมซ้ำพอเฮ็ดสายนี่แหมเฮาบอกว่าอย่าไปอย่าไปมันก็บ่ฟังอีแดงนั่นอันนี้ฝันไว้ฝันได้แต่ มื้อคืนก่อนนี่ดอกอันฝันว่า
เจ้
หลานสาวไปนำผู้บ่าวนี่อันนี้เขาก็ฝันมื้อคืนเนี่ยนี่160เนี่ยฝันว่าน้ำสิท่วมเฮียนก็บ่ท่วมมันไหลออกข้างเฮาสะออนน้ำเฮาเลยไปเล่นอยู่หน้าบ้านเฮานั่นน่ะ ไปเล่นนำกันสามคนน้องชายสอง
ครับ
ผู้ใหญ่ผู้หนึ่งแต่ว่าน้องผู้หนึ่งเพิ่นหายไปนำน้ำ
เออ
นำหากันก็บ่เห็นหมดขึ้น ผู้จานนั่นน่ะ ได้แต่ผู้นี้มานำกันนี่
เอาเลขหน่อยตัวเด้อนะครับเน้นๆเลขบ้านนี่นะ160 16 60แล้วก็
บัดนี้มันมาแปลกแต่ว่าผู้น้องชายลานี่เพิ่นฝันคือเอี้ย
10 เออ
มานี่มานี่ข่อยฝันว่าน้ำท่วมเฮียนเจ้าพะนะเอ้า มันคือฝันมื้อเดียวกันแท้เสียเด้ยัง
ครับ
งงอยู่นี่ว่า
อ่ะนะครับก็ประมาณนี้เด้อนะสำหรับความฝัน
บาดนี้แกเลยว่าจั่งซี้จักสิแม่นบ่แม่นแกว่า
ของแม่หลุ่ย
อันเทวดามากระซิบข่อยเลยเด้60นี่
อืม
พระนางมื้อเช้านี่อีกดิ
เด้อ
ผู้นี่ล่ะผู้ประสาทนี่ล่ะ
อืม
นะเอามันคือสิตรงกับเอียฝันแท้
แน่ๆว่าเราเลี้ยวหนาแล้วเห็นว่ามันเลี้ยวหนาเลย
นั่นแล้วนี่แล้ว ของเจ้าฝันได้จังซั่น
แม่นรีบ่นะจะฝันเกี่ยวเฮียนไอ้หลุยนี่เถอะ
นั่นงือข้อแล้วนะ
เงือกข้อแล้วพี่น้องนะครับเอานะครับ
ผู้ประสาทให้
เลขบ้านเพิ่น160หมู่3แล้วถ้าตัดให้16 60แล้วก็10ส่วน906 9050นี่เพิ่นฝันว่าหลานสาวเพิ่นมักเบาเท่า เพิ่นเลยศูนย์ให้หลานเพิ่นเพิ่นเลย
แต่คืนก่อนผมบ่แม่นเมื่อคืน
เออเพิ่นเลยว่าลง 50 90 นำแนวซั่น
ไปนำผู้เฒ่าห้ามก็บ่ฟังอีนั่นพศมันเกิดมัน50
ตก เออ
แต่เอาอายุมันสิหลายโพดเอาพศมันนั่นล่ะ
อืม
ก็เลยว่าอย่าบังถอยให้ FC ถือรถงวดก่อนนี่เพิ่นก็บังไว้บอก16ก็ไปออก17บัดนี้ห้าเพิ่นมาบอกใหม่อีกนี่น้ำท่วมเฮียนล้นหน้าบ้านไปพุ่นแหม อัน ขอพ่อใหญ่นั่นก็บ่ทันได้เด้เพิ่นว่าใจเย็นๆเครียดแฮงบ่ทันได้มาอยู่
ใจเย็นๆ
อันนี้ไทยลาวเด้อนะครับสามารถซื้อไทยก็ได้เนาะ เป็นหยังคือลงไทยวะเต้ ไทยลาวนำเพราะว่า
แต่ขนาดเพิ่นบอกว่า อัน16 16เพิ่นบอกบ้านเลขที่หมู่เจ้าเด้หมู่เจ้าก็ปึกบอก16หมู่เจ้าก็บ่ขึ้นเนาะ
เออแม่นแม่นอยู่ อันนั้นเพิ่นก็บอกเป็นตัวมันบอกมาเดี๋ยวไทยเนาะ
เพิ่นว่าบอกสิไปเถียงกันยากหยังมันก็ออกบ้านเลขที่หมู่เจ้าละ 160 เพิ่นเลยว่าอีกโดนอยู่ดอกจังสิมาบอกกับปึกค่ะก่อนว่า160ก็บ่ยับจักเม็ดพะนะเพิ่นว่าพ่อใหญ่
มันเลยขึ้นน่ะ อืม
เออเพิ่นว่าเฮาปึกเลยเด้
ผู้ใด
อันพ่อใหญ่เพิ่นบอก160นี่ล่ะ
ที่ว่ามาบอก
เออเพิ่นว่าฝันดีเด้
เออเพิ่นมาเข้าฝันอยู่เมื่อคืนแต่ว่าเพิ่นบ่บอกเพิ่นว่าเฮาปึก
โอ้
บอก160ก็ซื้อแต่160เพิ่นว่าก็บ่ยับขึ้นจักเม็ด เพิ่นว่า
<laughs> วันนี้ไปหาหยังบ่เนาะหลายตัวเนาะ
เออ ปึกคักปึกแน่พะนะ
เออ
ก็บอกตรงๆโลดตัวเนาะสิยับไปหยัง
เดี๋ยวว่า
ท่านได้มาบอกดอกศูนย์อยู่พะนะเพิ่นว่า
เออ
เอาพ่อใหญ่ยายศูนย์โดนหลายเด้อลูกหลานก็ตีบ่เป็นเลยว่าจั่งซี้
เออ
ลูกหลานก็ปึกอีหลีล่ะมาบอกใหม่ในเด้อ
ต้องเป็น
เลย
ก็บอก
ตรงๆก่อน
ว่าจั่งซี้เมื่อคืน
ตัวตรงๆโลดเนาะ
บัดนอนเสียบไปฝันว่าน้ำท่วมเฮียนนี่ล่ะได้ไปเล่นหืน้าบ้านนี่ล่ะ
อ ม ครับอ๋อพ่อบอกสุฟังในใจกาแฟให้เลยเนี่ยฝันหลีแต่เมื่อคืนว่าฟังอีกหน่อยนะ
มาเว้าแน่บ่ได้เงินซื้อกาแฟเด้ฝัน
ให้
บ่ได้ฝันเมื่อคืนนี่ฝันที่โดนแล้ว
เออ
อืม
เด้ฝันวางเด้
ฮะ
ฝันว่าน้ำท่วมเฮียนคือกันติ
เออฝันนี่น้ำมันท่วมอยู่ทางคุณน่ะ
โอ้แสดงว่ามันได้มื้อก่อนนี่ได้มื้อคืนคนละมื้อ
มันไหลไปทาง
อืม
เออมันได้มื้อคืนวานนี่มื้อพร้อม
มันว่าน้ำท่วม
เนาะ
เฮาได้มื้อคืนนี่โอ้คนละมื้ออยู่ใครอยู่กัน
ครับ บ่เป็นหยัง
เออ
มันกาสิเกี่ยวเฮียนล่ะระวังไทยดีๆเออไทยนำลาวนำ
เออ
ก็อยากให้เรียนไทยนำอยู่ดอกเพราะว่า
เป็นคนละมื้อมันก็บ่มาตรงกันปานนี้ดอกความฝันเนาะ
อืม
จังได๋มาเข้ากัน
ว่า จะฟังข่อย
อืม
หมู่บ้านเพิ่นก็บอก 160อันเลขกันไฮโลเจ้าน่ะ
เออ เออ
มื้อนี้ก็มาฝันเฮียนอีกแล้ว
เพิ่นว่าสิไปโสกันย่างหยังก็ซื้อเอาไปหยังบ้านเลขที่เจ้านะว่าซั่น
อืม ผู้นั้นก็ฝันเกี่ยวเฮียน
เออ
มันสามคนแล้ว สามเที่ยแล้ว ระวังเลขไทยดีๆ เลขลาวก็ซื้อโลดมาแลงอะ เออ ให้เว้าคักหลายศูนย์
<laughs> ศูนย์ติ
เว้าได้ก็บ่ฟังเว้ย <laughs>
เออ ยังว่ายับขึ้นยับลงเอาก็ได้ดอก เอฟซีก็ได้
เอาตามนั้นล่ะพี่น้อง
แต่ว่าเฮาปึก กำลังอ้อยเพิ่นอีกอยู่นี่ เพิ่นเครียดแฮง
บอกเพิ่นบอกตรงๆ เลย
เออ ให้อันใดก็ปึกว่าซั่น มื้อคืน โอ้ย พ่อลูกก็ปึกอีหลีล่ะ มาใหม่ในเด้อ เลยว่าจั่งซี้ ซื้อก็ซื้อโพดเพิ่นว่า
เอาตามนั้นเด้อนะครับ เลขบ้านนี่แหละ 160 อ้อมเอา อ้อมเอาเด้อนะครับ กลับหัวนำเนี่ย ให้ 60 กับ 90 ให้ 16 กับ 19 เอาง่ายต่อไปเนาะ ให้โชคให้หมานนำแม่หลุ่ยในวันนี้ โชคๆ กันมา
เอาโลด ทุกคน อย่ามาบังเลยเถาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ